ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม YU XEZENFIRE นะครับ วันนี้ก็อยู่เกม Garena Free Fire เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่นอ่าลงแรงค์วันละเกมนะครับ ในโหมดจัดอันดับโซโล่แรงค์นะครับ skill ตัวละครผมเอาไปก็จะมีเป็นทัตสึยะ ฮายาโตะ ฟอร์ด ลูน่านะครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงก็จะเป็นเดกินะครับ ซึ่งสามารถกดจับศัตรูที่กำลังใช้พยาบาลได้อยู่นะฮะส่วนไอเทมเสริมก็จะเป็นร้านค้านะครับ อ่า เปิดร้านค้าอะไรประมาณนี้เนาะ อ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ก็ไปรับชมคลิปกันได้เลย เออ อันนี้ก็จะเป็นวันที่สี่แล้วเนาะที่ผมมาลงแรงค์เนี่ยนะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่เป็นในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในโหมดทะเลทรายเนาะ อ่า เดี๋ยวขอเพิ่มเสียงสักนิดนึง ไม่ค่อยได้ยิน เอ่อ ผมว่าจะลงไหนดีว่า อืม ว่าไปลง ลงสภาเลยแล้วกัน ไปหาประยุทธ์เอ้ยไม่ใช่ ไปลงสภานะครับ สภาผู้แทนราษฎร เออเออ เล่นมุกอะไรเนี่ย ผมก็อาจจะไม่ได้ตัดต่อเยอะเนาะ ไม่มีเวลา สภาเหมือนจะมีตัวนะครับ ทุกคน ซึ่งลงก่อนผมด้วย เอาแล้ว ซึ่งเขาลงก่อนผมจังวันนี้เออ ตายครับ ดีนะมีเกิด ไม่งั้นนี่ ไม่ได้เกิด โอเค มา เกิดใหม่ครับทุกคน เราจะไม่ไปลงที่เดิม ดังนั้น ผมว่าผมจะมาลงไกลๆนอกสภาสักหน่อย เออ รอ รอเขา เอ่อ ฟาร์มเสร็จเนาะ เดี๋ยวเราค่อยไป ซึ่งเราไม่มีเกิดละ ซึ่งเราไม่มีเกิดแล้ว เราวงก็จะเหมือนจะบีบแล้วด้วย มีแต่ปืนใกล้วะไม่มีปืนไกลเลย ได้ skill ทัศยามาหนึ่ง เหมือนเขาเปิดโดรน เขาจะมาหาผมหรือเปล่า ซึ่งผมไม่มีปืนไกลเลยเนาะ ซองควง เหมือนเขาจะมาหาผมหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ ซึ่งผมมีแต่ปืนชาร์จนะตอนเนี้ย แล้วเหมือนมีคน เขาจะมาหาผมหรือเปล่านะครับ เหลือสามสิบห้าคน รอฟังเสียงอยู่ มันจะไม่มีหรือเปล่า มันจะไม่มา น่าจะไม่มานะ และคนก็ลดลงเหลือยี่สิบแปดคนละ น่าจะไม่มานะตัวนี้ น่าจะไม่มาหาผมนะ อืม เอ เค ทุกคน ได้ปืนไกลละ เลือดยาเต็มเลยนะ เอ็ม โฟร์ หนึ่ง เหมือนของนี่จะไม่เขาไม่ค่อยเก็บเท่าไหร่นะ อืม ที่อัพเกาะ แล้ววงเหมือนอยู่ไกลหรือเปล่า ผมต้องเข้าวง เดี๋ยวเราก็ต้องเก็บยาไปเยอะๆ โอ้ แล้ววงก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะ อืม วงไม่ไกลเท่าไหร่ แต่ผมจะเล่นขอบๆละกัน เราวงบีบแล้ว วงบีบแล้วครับทุกคน ด้านหน้าจะมีตัวไหม ตอนนี้คนก็เหลือ สิบเจ็ดคนเนาะ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ไม่เยอะไม่มาก เดี๋ยวเราฟาร์มของก่อน วงก็บีบแล้ว เดี๋ยวเราตายหมอกเหมือน อี พี ที่สองอีก ต้องรีบเข้าวงสักหน่อย เฮ้ย มีคนอยู่ตรงนี้ครับทุกคน อ่า เขายิงกัน และจังหวะนี้ผม โอ้โห โดนหัวว่ะ ผมว่าผมหนีดีกว่า ผมไปละทุกคน ไอ้นี่ยิงเจ็บอยู่นะ ผมว่าผมไปเข้าวงดีกว่า มาดักเข้าในวงดีกว่าเนาะ ผมว่าเขาต้องวิ่งมาทางนี้แหละ นี่ไง จริงด้วย เจ็บนะ เขาเข้าบ้านได้แล้ว ชิบหายแล้วครับทุกคน เหมือนเขาจะเห็นผมแล้วนะ และจังหวะนี้วงเหมือนจะไปอยู่ข้างหน้า แล้วผมไม่กลัวไง เขาจะไปดักวงผมวะ ทุกคน โอ้ โดนยิงสวนนะ เจ็บอยู่นะ เจ็บอยู่นะ ตอนนี้เหลือเก้าคนละ เขาขึ้นบนเขาเป็นได้แล้ว ตอนนี้ผมรู้สึกเสียเปรียบนะ ผมว่าผมเสียเปรียบ สกิล เขาขึ้นบนเขาได้แล้ว มีรถมา รถเหมือนเขาจะจอดบ้านนั้น โอ้ย แล้วผมโดนยิง แล้วรถมา บิ๊กฟุต ผมว่าผมจะโดนเสียงโดนบนเขายิงแน่เลย แล้วเหมือนตรงนั้นเขาจะนัวกันเนาะ เหมือนเขาล่าผมด้วยนะคนนั้น อ่า แล้วเหมือนมีคนตาย เหมือนมีคนยิงอยู่ด้านบน เฮ้ยเขาอยู่บนบ้านทุกคน แตกครับผม เหมือนเขายิงคนข้างล่างนี้ ตัวข้างล่างตายเลยยัง เฮ้ย ตัวข้างล่างเหมือนเขาวิ่งมา ตรงกล่องอันนี้นะ แน่เข้าตรงนี้ได้วะ กอซ่าวะ เอ้ยมันเข้าวงได้วะ ทุกคน หัวแตกครับผม และจังหวะนี้ เหลือห้าคนเนาะ ผมไม่มีปืนสลิงทุกคน อยากขึ้นไปเก็บของมากเลยแต่ไม่มีปืนสลิง เออเอาปืนพกออกอยากขึ้นไปเก็บของแต่ไม่มีปืนสลิงทุกคน แล้ววงเหมือนจะไปทางนู้น อืม ด้านบนหัวผมน่าจะไม่มีคนหรือเปล่า มีคนยิงกันด้านบน แต่ผมเล่นข้างล่างไง เฮ้ยอยู่ตรงก้อนหินเหมือนมีตัว ดาวนะ เอ้ย โอ้ยโอ้โหเจ็บอยู่นะ จังหวะนี้เหลือหนึ่งหนึ่งโอ้โหหนึ่งหนึ่งครับผม เรียบร้อย <laughs> มัวแต่เก็บของ <laughs> ผมก็ได้ที่สามเนาะก็ติดหนึ่งในสามครั้งแรกอืมเกือบได้บูย่า เสียดายมากทุกคน อ่ะก็ไม่เป็นไร ก็บวกมาหกสิบเก้าเนาะ ก็ถือว่าเยอะอยู่ <laughs> คิวไปสามตัวเนาะก็ไม่ได้เก่งอะไร damage อยู่ที่หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสองครับรักษาสี่ร้อยห้าสิบหก เออเมื่อกี้พลาดอะไอตัวนั้นอะ ก็ ไม่เป็นไรเนาะก็ โอเคนะก็ถือว่ายังโอเค อยู่
Don't believe Shiro.
ก็ เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็มี
When it comes to the Garcias,
แค่นี้นะ
I'm the good boy.
ใครชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อ่า คลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับให้ครบห้าไลค์ก็พอเนาะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย